สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์ Adebugger.com จะสาธิตการติดตามงานซ่อมออนไลน์นะครับสำหรับในส่วนของลูกค้าที่ต้องการติดตามงานซ่อม โดยไม่ต้องโทรถามหรือไม่ต้อง เข้าไปถามที่ร้านนะครับ เราก็ถ้าเรามีสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊ก PC ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ ผมใช้เว็บเบราว์เซอร์เป็น Google Chrome นะครับ พิมพ์คำว่า Adebugger.com นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ คลิกที่ติดตามงานซ่อมนะครับ ให้ใส่ Tracking ID ในใบรับซ่อมนะครับ ในใบรับซ่อมจะมี Tracking ID ในส่วนของด้านท้ายของใบรับซ่อมนะครับ ผมจะใส่ Tracking ID ตัวอย่างเป็น 1031-4 นะครับผม แล้วก็กด Tracking นะครับ สถานะงานซ่อมของผมอยู่ที่กำลังซ่อมนะครับ มันจะมี 3 สถานะคือมีเริ่มต้นคือรับงานกำลังซ่อม แล้วก็รอชำระเงินนะครับ ถ้าใส่ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าใส่ไม่ถูกต้องผมใส่สุ่มๆไป ระบบก็จะแจ้งว่าไม่พบ ID นี้ในฐานข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ